ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ คือเป็นจุดแรกที่เราจะมาเที่ยวกันนะครับ ในเส้นทาง สามพันโบกหาดสลึงนะครับ ก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นช่องแคบแคบที่สุดในแม่น้ำโขงนะครับ แคบสุดแค่ ห้าสิบหก เมตรเท่านั้นเอง ลึกที่สุดเนี่ย สี่สิบ เมตรตรงนี้นะฮะ แล้วก็น้ำจะเชี่ยวมากทีเดียว
ปากบ่องช่องแคบ
ก็ตรงบริเวณปากบ้องนะฮะ ที่เป็นช่องแคบตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีชาวบ้านนะครับ มาจับปลากันเยอะเลยนะฮะ แล้วก็เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาจับปลายังไงนะฮะ บนแม่น้ำโขงนะ ก็จะมีเครื่องมือจับปลาของเขาแบบ อ่า ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยในการจับปลาในลำคลองนะฮะ อันนี้เป็นแม่น้ำใหญ่ที่เชี่ยวมาก เขาจะมีคล้ายๆสวิงอันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ทำด้วยไม้ไผ่ยาวเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ ตักดักปลาตรงนี้นะ แล้วก็ตักขึ้นมาเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะตรงนี้ ก็ปลาคงน่าจะชุกชุมนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่แม่น้ำค่อนข้างเชี่ยวด้วยนะครับ น้ำแรง นี่นะครับ จุดที่แคบที่สุดในแม่น้ำโขงนะฮะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็จะสังเกตว่าหิน ตรงบริเวณนี้จะเป็นหินเหมือนหน้าผาหินเลยนะฮะ เป็นหน้าผาหินเลยนะ แล้วก็มีหินกองกองกันเป็นก้อนๆนะครับ สวยมากนะฮะ เป็นวิวที่แปลกตาทีเดียว ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวแนะนำนะครับ อลองล่องเรือชมกันกันดูนะฮะ สามารถเช่าเรือได้ที่หาดสลึงนะครับ แล้วก็มานั่งมาเที่ยวกันแบบนี้นะฮะ ได้เห็นการจับปลาด้วยนะฮะในแม่น้ำโขงนะฮะ